สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาค่ะวันนี้ ครูแอนนี่นะคะ พาเพื่อนๆทุกคน มา สร้างพลังจิตนะคะ พลังชีวิต กับธรรมชาตินะคะ นี่ กับหัวข้อเรื่องนะคะ Walking Meditation นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ บรรยากาศที่ สุดยอด แล้วก็ว้าวนะคะ นู่นก็คือ ภูเขานะคะ ภูเขาน้ำแข็ง ที่ครูแอนขับรถขึ้นไปนู่น 4-5 ชั่วโมงนะคะทุกคน ดูนะคะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ วันนี้โอ้เห็นไหมคะทุกคน วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนจะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะคะ สร้างพลังจิต พลังชีวิต เนาะ ทุกวันนี้มัน ไม่ใช่เรื่องยากแล้วค่ะทุกคน เพราะอะไรเอ่ยคะ เพราะว่า โลกเปลี่ยนเนาะ วิทยาการ ก็เปลี่ยน เห็ดค่ะทุกคน ต้นไม้ เห็นไหม ไม่รู้กี่พันปีนะคะ ต้นไม้ก็ให้พลังงานเรา ให้พลังชีวิตต่อเรานะคะ เพื่อนๆทุกคน นี่เลยนะคะ มันคือ พลังแห่ง ความสุขแบบสุดๆ เสียงนกน้อยในป่านะคะ เห็นไหมคะทุกคน ครูไม่สงสัยเลยนะคะว่า ทำไมเนาะ ประชาชนคน ประเทศสวิตนะคะ ทำไมคน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนเขาถึง โอ้โห จะขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ เป็นประเทศที่เนาะ ฉลาดสุดๆนะคะ นี่เลยก็เพราะว่าการที่เขานะคะ เอาตัวออกมาอยู่กับธรรมชาตินั่นเองนะคะ แล้วก็รัฐบาลก็สนับสนุน คุณภาพชีวิตของประชาชนนะ ทุกป่าทุกที่ในประเทศนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นป่าเป็นเขาเนี่ย ปลอดภัยแบบไร้เงื่อนไข นะคะ ทุกคน นี่คือความมหัศจรรย์เนาะ มาค่ะวันนี้ เรานะคะมาพูดถึง การสร้างพลังให้จิต สร้างพลังชีวิต สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เสกเงินบน เขาเรียกว่าบนมือถือเครื่องเดียว เนาะ เสกเงินทุกที่ทุกเวลานะคะ ด้วยการเรียกว่านะคะ Walking Meditation เนาะ ทุกวันนี้นะคะ ทุกคนต้องขอบคุณมากๆเนาะ ที่ เรื่องของสมาธิเนาะ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธองค์ของเรานะคะ ได้เข้าไปเรียนรู้ไปค้นพบนะคะ แล้ว ท่านก็นะคะ สามารถรู้แจ้งเห็นจริงนะคะ แล้วก็ส่งต่อ มนุษยชาติบนโลกนี้นะคะ ทุกคน นะนี่ต้นไม้ใหญ่นะคะ ทุกคน เนี่ยแค่เราเข้าไปโอบกอด ไปอาศัยร่มเงาของเขา เราก็ได้รับพลังงานชีวิตแล้วนะคะ ต้นไม้ทุกต้นสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต ทุกอย่างล้วนแต่มีพลังงาน ล้วนแต่มีจิตวิญญาณของเขา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เห็นไหมคะ คุณตา น่าจะแบบโอ้ <laughs> มาเดินเล่นกับหมาน้อยเห็นไหม หมาทำไมสุขภาพแข็งแรง คริส <laughs> เชิญเวทเจยะ เนี่ยค่ะ คนต่างประเทศเวลาเจอกันก็จะ ทักทายกันนะคะ นี่ก็คือเป็น สนามนะคะ ปกตินักเรียนอนุบาลถ้าใครเคยติดตามครูแอนนี่เนาะ ทุกคนเนี่ยแหละค่ะ การเดินนะคะ Walking Meditation ทำให้เรานะคะ เรียกว่า ได้รับหรือว่าเกิด พลังชีวิต ได้สร้างพลังจิตไปในตัวนะคะ เพราะอะไรเอ่ยนะคะ เพราะหนึ่งแหละนะคะหนึ่ง ถ้าเราเดินอยู่กับธรรมชาติเนี่ยนะคะ เราได้เสพนะคะ เขาเรียกว่า เสพอากาศบริสุทธิ์ เสพอากาศบริสุทธิ์นะคะ ทุกคน ทางไหนเอ่ย อุ้ย เห็นน้องแกะน้องแบะไหมคะ งดงามมากๆนะคะ เราได้เสพนะคะทุกคน อากาศบริสุทธิ์เนาะ เราได้รับพลังงานนะคะ จาก ธาตุต่างๆนะคะ ธาตุไฟใช่ไหม ก็จากแสงอาทิตย์ ธาตุลมนะ จากอากาศบริสุทธิ์ ธาตุน้ำนะคะ น้ำก็อยู่ในอากาศอยู่แล้วนะคะ เวลาเราสูดลมหายใจเข้าไป ธาตุดินเนาะ ก็นี่แหละพื้นดินที่เราสัมผัสนะคะ ยิ่งถ้าเราเนาะ ฝึกเดินนะคะ เรียกว่าฝึกเดินด้วย เท้าเปล่าแบบไม่มีรองเท้านะคะ เราก็จะได้รับพลังงานนะคะ จาก พลังของดินนะคะ จากพระแม่ไกอา นะคะทุกคน นี่ก็คือเนาะประโยชน์ที่เราได้รับ แล้วก็2นะคะ ร่างกายของเรา ได้เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ระบบเลือด ระบบสมอง ระบบประสาท ระบบฮอร์โมน ก็ได้ทำงานนะคะ แล้วก็ อะไรเอ่ยนะคะ นี่นะคะ โอ้ ต้นไม้ ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ตรงนี้เป็นสวนนะทุกคน เป็นสวนธรรมชาตินะคะ สวนธรรมชาติสุดๆไหมคะ นี่ก็สิ่งที่เราได้รับนะคะ ต่อไปขั้นต่อไปนะคะ เวลาที่เรา walking นะคะ walking meditation นะ ได้ผลประโยชน์อะไรอีกบ้างเอ่ย อย่างที่ครูแอนนี่บอกไปนะคะว่า ประโยชน์เราได้สัมผัสอยู่กับธรรมชาติเนาะ เราได้จูนคลื่นพลังงานใหม่นะคะ ตาสัมผัสสีต่างๆนะคะ ก็ทำให้เกิดพลังงานเช่นกัน นะคะ สีเขียว ก็ไปปรับธาตุนะคะ ปรับจักระเนาะ สีเหลือง สีแดงเห็นไหมทุกคน พลังงานของเสียงนะคะ พลังงานของเสียง เสียงนกร้องนะคะ เสียงลมพัด เสียงจิ้งหรีด เสียงจักจั่นอย่างเงี้ยนะคะทุกคน มีนกตัวหนึ่ง นะ มันก็ไปเปลี่ยน คลื่นพลังงานในสมองให้เรา นะดอกไม้สวยมาก คริส นะคะทุกคน โอ้ มาถึงสวนดอกไม้ครูแอนนี่แล้วค่ะ เนี่ยสีฟ้าๆนะคะ ล้วนแต่เป็น เป็นสมุนไพรนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรนะทุกคน เวกวาเติน นี่ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ดอกไม้นานาชนิดนะคะ เป็นดอกไม้พันธุ์หายากนะทุกคน ในนี้เนาะ วันหนึ่งครูแอนได้มีโอกาส มา อันนี้ก็คือ เป็นสมุนไพรนะคะ นี่นะ ดอกคอนเฟรนะคะ สีม่วง นี่หายากมากนะคะทุกคน ว้าว งดงามสุดๆนะคะ ดอกมูลนะคะ นะคะทุกคน นี่ก็คือสิ่งที่เราได้รับนะคะ สำหรับการ Walking Meditation นะคะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนพลังงานชีวิต ทุกคนดู ดู ว้าว นะคะ สุดยอดมากๆ งดงามมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ คือพลังงานชีวิต เนี่ย นะคะ เดี๋ยว สำหรับคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆทุกคน คลิปต่อไปเราจะไปพูดถึงนะคะ วิธีนะคะ วิธีการนะคะทุกคน โอ้ สวยสดงดงามนะคะ นี่เช้าๆนะคะ ยังไม่10 โมงเนาะ นะคะ อุ้ยผีเสื้อทุกคนเห็นไหมคะ ผีเสื้อตัวใหญ่ๆเลย เพื่อนเห็นไหมคะ นะคะ นี่ก็คือนะคะ เป็น พลังชีวิตแบบ ชั้นยอดเลย เขาไม่กลัวครูด้วยนะ นี่ เห็นไหมคะ นี่แหละคือพลังชีวิตค่ะทุกคน นะ นะคะ โอเค นี่เนาะ กลัวเราไหมเอ่ย นะคะ นี่ก็คือพลังงานชีวิตค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละคือพลังงานชีวิตที่แท้จริง นะคะ โอ้สัมผัสกับธรรมชาตินี่คือ มันสวยสดงดงามนะคะ เราเดินไป นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะวันนี้เนาะถ้าเพื่อนๆทุกคนนะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เริ่มจากพลังภายในนะคะ พลังจิตพลังชีวิต เนาะ ทำแบบนี้เลยนะคะ จาก เรียกว่าสำเร็จจากโลกภายในแล้วกลับมาสู่โลกภายนอกนะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเพื่อนก็จะส่งต่อนะคะ วิธีการ Walking Meditation สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ